จบไปแล้วระหว่างการแข่งขันที่สุดตึ้งเป็นแมตช์ที่ลุ้นระทึกมากๆ ระหว่างทีมเบคอนและทีม Talon บรรยากาศภายในงานตื่นเต้นสนุกสนานมาก มีบูธกิจกรรมร่วมสนุกมากมาย เรียกได้ว่าของรางวัลจัดเต็มใครไม่ได้มานี่ถือว่าพลาดมากๆ ที่แบบมา สอง วันได้รางวัลทั้ง สอง วันเลย มีสตรีมเมอร์ชื่อดังคอยรับหน้าที่ทำกิจกรรม เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เจอสตรีมเมอร์ที่ชื่นชอบอย่างใกล้ชิด พี่กิตงายและพี่กางีพี่วีก็มาร่วมแจกรางวัลให้กับน้องๆรวมถึงคุณปวและอาจารย์เจยอพี่ต่องเขาก็มาด้วยนะ special event ระหว่างพักเบรกแมตช์แจก skin สุด exclusive กับคนที่กดเข้าห้องทันลุ้นยิ่งกว่าชมแมตช์ก็การกดเข้าห้องให้ทันนี่แหละ บริเวณรอบๆงานก็มีน้องๆคอสเพลย์มาให้ถ่ายรูปไออาเม็ดเวิร์กอย่างเราถูกใจสิ่งนี้ และนี่คือบรรยากาศภายในฮอลล์ที่เปิดตัวระหว่าง Talon และเบคอนเหล่านักแข่งทั้งสองทีมเรียกเสียงเชียร์ดังกระหึ่มทั่วฮอลล์เป็นภาพบรรยากาศที่อิ่มเอมใจมากๆเลยนะ และนี่คืองานเกมที่ยิ่งใหญ่มากๆ มีแฟนคลับของแต่ละทีมมาคอยเชียร์ให้ความรู้สึกเหมือนมาคอนเสิร์ตของศิลปินชื่อดังเลย เป็นแมตช์ที่สุดยอดมากๆลุ้นระทึกมากๆ มันแบบสุดขั้ว และในที่สุดเราก็ได้แชมป์ RoV Pro League สองพันยี่สิบสาม นี้ได้แก่ทีม Talon ยินดีกับความสำเร็จของ Talon เหยี่ยวแดงของเราด้วยนะคะ เป็นการแพ้ชนะที่สมศักดิ์ศรีกันมากๆ มีป้ายไฟของแต่ละทีมด้วยนะ เป็นงานเกมที่ตราตรึงใจเราที่สุดเลย และจะมาให้ได้ในปีต่อไปแน่นอน